นี่วันนี้มีเพื่อนมาเก็บเห็ดนะคะ คุณนิ่มกับป้าแก้ว
คลิปวันนี้มีคนไทยที่อาศัยอยู่ในนอร์เวย์อยากเปิดประสบการณ์เก็บเห็ดกับมาดามบ้านนาสวีเดน ใครไม่ชอบคลิปเสียงดังคุยกันข้ามคลิปนี้ไปได้เลยจ้า
กรีดลั่นป่าจริงๆโอ้ยสวยมาก
เอา เขาอย่างกัน
โอ้ยจุ่มหัวกันนี่แหละโอ้ย
จุ่มหัวกันเอา
บอกแล้วลงมาได้ลงมาเด้ออุ้ยข้างล่างด้วย
เอาเลยนี่
แม่เจ้า เรามาเป็นคนแรกค่ะ ทุกคน สวยมาก แต่ข้างบนสวยกว่า โอ้ my god ทุกคน
ขอบคุณค่ะ
เตรียมเต็ม2ถังได้เลยจะบอก นี่คือป่าใหญ่ของวัน
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่มีคนมาก่อนเรา ขอ
ขวดอันพระพุทธรูปพระ ในรถ
ทุกคนสุดยอดมาก
เมื่อวานนี้ไปเอาอันที่ว่าไปบูชาพระที่วัด
ยอด
พระข่อยคือกรีดแห้งแท้
ขอบคุณค่ะ <laughs> มีเพื่อนสนุกเลยอ่ะเอาถ้ามอนมาคนเดียวอะไรรู้ไหมอุกอักกรีดก็ไม่ได้
หัวเห็น หัวเห็น
อยู่คนเดียว
ใช่ ใช่แล้วบางทีมันแบบโอ้ คือไร
สนุกไหมดีใจไหมเนี่ยอย่างเงี้ยคือเต็มที่มากันหลายคน
แบบคิด
มาสิมาสิ
เอาเขาก็เดินทางไป
นั่นน่ะสิมากค่ะ
สวยมาก ความสุขล้วน
หน้าบานเรา
ๆดูเขาเก็บมาดู
สวยงามมากประมาณ7
เขาเก็บมาใส่
กิโลค่ะ ขายที่โรงงานด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน นี่วันนี้มีเพื่อนมาเก็บเห็ดนะคะ คุณนิ่มกับป้าแก้วค่ะ ติดตามรับชมกันค่ะ
เราต้องมองไกล
เชื่อป้าแก้วไม่ได้ละ
เห็นเป็นน้อยๆที่เหลือง
นี่ดีใจดีใจพาป้ากับพี่นิ่มมาเจอนะคะ นี่เก็บเลยเก็บเลย ดูดอกสองดอกนั้นสวยเป็น เอาถุงใส่เห็ดแห้งกันไหมคะ มีถุงไหมมันมีถุงอยู่ในเป้
ไม่เอามา เดี๋ยวนั่งดูก่อน มีไหมนี่เราต้องใส่ถุงสำหรับแยกใช่ไหม
ใช่ค่ะ สมมุติว่าจะเก็บไปกินนะ หรือจะเก็บไปฝากอะไรแบบนี้วันจะเก็บไปฝากค่ะ
ทีนี้ ช่องฟิตเต็มหมดแล้ว
โอ้โห <laughs> แสดงว่าเห็ดทางฝั่งนอร์เวย์ก็เยอะเหรอคะ
มันจังหวะที่เราไปเจอก่อนเพื่อน
อ๋อ
เหมือนว่าเราไปเจอแล้วเราเก็บก่อน
ถ้าขับรถแค่2 ชั่วโมงน่ะมาขายได้เลย
โอ้ใช่
แต่ว่าโรงงานเขาจะเปิด ที่หนึ่งเปิด6 โมงถึงทุ่มหนึ่งอีกที่หนึ่งเปิดทุ่มหนึ่งถึง2 ทุ่ม
อ๋อเขาเปิดช้า
ก็คือเก็บเห็ดฝั่งนอร์เวย์มาแล้วก็มาเก็บแถวนี้
อื ม อืม
อุ้ยแสดงว่าอีกจุดหนึ่งยังรอเรา ป่าแห้งๆเห็ดแห้งหมดเลยทุกคน
คัดเห็ดยากน่าดูเลยค่ะช่วงนี้ น้ำหนักเบามากสำหรับคนที่เก็บขายบางคนเขาเลิกเก็บเลยนะคะ เรียกว่าไม่คุ้มค่ะเต็มตะกร้าไม่รู้จะได้ถึงกิโลหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ แต่เรามีวันหยุด ทุกครั้งที่เป็นวันหยุด เราอยากเข้าป่าวันนี้มีเพื่อนมาเดินด้วยนะคะทุกคน ก็สวยอยู่นะ แล้วก็ยังคงเก็บเห็ดแห้งเอาไว้ไปแจกเพื่อนแจก คุณป้าที่อพาร์ตเมนต์ด้วยค่ะ ทุกคนนี่คือเห็ดกลุ่ม ที่วันเคยโชว์เห็ดทุกปีค่ะ
แต่งงานกับคนนอร์เวย์มาเพราะคิดจะมาเก็บเห็ด
ได้เลยนั่นแหละ เมื่อวานสามีวันยังบอกเลยว่าเธอเนี่ยโชคดีนะได้แต่งงานกับคนสวีเดนเธอชอบเก็บเห็ด <laughs> วันเลยบอกใช่ไง
นิ่มอะนิ่มบอกกับเพื่อนเธออย่าไปบอกแฟนใช่ไหม
สวยมาก
ฉันแต่งกับเขามานี่ฉันเพื่อที่มาเก็บเห็ด
<laughs> โอ้ของวันบอกเป้าหมายตอนแรกเลยค่ะ
แล้วแฟนนี่มันไม่เคยเข้าป่าเลย
โอ้เหมือนกันเหมือนกัน
เขาบอกไม่รู้แหละเธอเลือกเอาให้ฉันเข้าห้างหรือเข้าป่า เขาก็เลยเลือกเอาเข้าป่า
<laughs>
เข้าห้างเสียเงิน ไปป่าเสียเงินมันเป็นความสุขที่แบบว่า
สวยมากกลุ่มนี้
นิ่มรอให้หน้าหนาวผ่านนิ่มทนได้ เพื่อที่จะได้มาเก็บเห็ด เพราะว่าเขาเข้ามาเขากะว่ารออีกสัก
ทุกคนเจอจุดสวยๆแล้ว
วันสองวันก็มาอีก
ถูกไม่ทันเราละ
มัน ขึ้นอยู่กับจังหวะใคร
มันขึ้นอยู่กับดวงจริงๆค่ะ
ใช่จังหวะที่ใครมาตรงกับที่เขากำลังงามพอดีอ่ะ
เพื่อนวันรู้ว่าวันมาเก็บป่านี้ยังบอกเธอทำไมเธอโชคดีขนาดนี้มันไม่น่าจะเหลือ
เออ
<laughs> วันเลยโอ๊ย
เพราะทุกคนเขาก็รู้ใช่ไหมคะ
นู่นไปเลย ดักหน้าไปเลยค่ะใต้ต้นไม้ต้นนั้น
ไม่เป็นไรเอาไว้ให้คุณวันเดี๋ยวนิ่มเดินไป้
โอ งั้นก็ข้ามคลองไปฝั่งนู้นมองเห็นเห็ดไหมคะ มันเกิดที่เดิม
ค่ะ อ๋อนิ่มเจอแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
ป้าแก้วไม่ต้องขึ้นสูงมันเกิดอยู่แถวมอส
ตามคุณนิ่มไปเลยค่ะ
ไม่ต้องขึ้นสูงเลยเนี่ย
ขึ้นสูงคือยอดเขาสูงที่วันบอกว่าไปเจอป้าคนหนึ่งอะค่ะเราไม่น่าจะขึ้นค่ะวันนี้
แก้วมามันอยู่ฝั่งนี้แก้วมาเร็วไป
เป็นคลองค่ะ
แก้วมาไม่เอา โอ้ยเอาไปกวนลูก
เยอะอยู่ตรงนั้นตรงต้นไม้สองต้นที่ติดกันนั่นนะคะ
โอ้มันเริ่มแก่แล้วมันอะไรนะมันเหี่ยวแล้วมันเจอน้ำ
อ๋อ
เราเอาดีไหมอ่ะ เดี๋ยวค่อยเลือกเอาเนาะบางที
ได้ค่ะเดี๋ยวเราตอนเย็นเราค่อยเลือกก็ได้ค่ะ
เพราะอันนี้เป็น
ขายาวค่ะ ป้าจะบอกว่าจะทิ้งดอกเล็กไว้ เนี่ยตรงต้นไม้ข้างหลังอีก2ต้นค่ะ ข้างหลังวันทางนี้เลยค่ะ เดินเลียบลำคลองไป ไม่ขึ้นสูงค่ะ มีกลุ่มหนึ่ง วันได้สดอยู่นะเนี่ย เนาะมันรู้สึก คัดยากหูไม่ค่อยสนุกเลยนะทุกคน เพื่อนวันนี่ที่เก็บเห็ดด้วยกันนะคะ น้องโทรมาบอกว่า รอให้ฝนตกก่อนค่อยเข้า เราไม่รอนะคะทุกคน เราก็จะมาเดินเหนื่อยๆท้อๆกันโอ้
ดอกที่มันนั่นคือช่วงทะลุมอส
ตรงไหนมอสสูงๆก็รอดอยู่
คือมอสมันบังไว้เห็นเนาะ
ได้อยู่ค่ะตรงนี้ พี่เขาอยากมีประสบการณ์เก็บเห็ดกันนะคะทุกคน มาไกลในวันที่ฝนแล้ง อุ้ย แต่ตรงนี้สวยอยู่
ก็เหลืองอันนี้ก็เหลือง เหลืองใช่ โอ้ยสวยด้วยเอาอยู่ด้วย มันไม่เข้าไปเอาบ่ได้หนึ่งคนทำก็เอาได้หรือ
เก็บไปก่อน ฟื้นแล้วค่อยคัดอีกทีหนึ่งค่ะ
นี่มา
อุ้ยสวยสวยสวย
แต่เรายังไม่เป็นสาย โซเชียลเท่าไหร่ ก็ไม่งั้นนะเรา
อุ้ยข้างหน้าอีก
ไหนช่วยกันเอาช่วยก็เอามานะก็เอาทางนี้เดี๋ยวนิ่มไปเอา
สวยมากค่ะทุกคน โอ้ยดีใจ
จ้าจ้า โอ้ตอนนี้แห้งแล้ว นี่ก็ป่าด้วยนี่
อ้าว
ได้กี่ดอกก็เอาตัวมาด้วยกัน
สวยเหมือนดอกไม้ค่ะทุกคน อุ้ยดีใจอ่ะ
ฮะ
กลุ่มนั้นโชว์ได้นะ ก่อนหน้านั้นคือแห้ง แห้งมาก เห็ดแห้งอ่ะนะ
ไม่ โอ้
ลองไปสิคะ
ไปถามร้านแขก
ที่นี่เขามีโรงงานรับซื้อก็จริงแต่เขาคัดเยอะมาก เอาลืมถ่ายคลิปทุกคนถามดอกนี้สวยมาก
ถ้าสีไม่ชัดใช่ไหมค่ะ ติดต่อเขาทางนั้นแล้ว
ใช่ค่ะ ตรงไหนชื้นๆจะสวยค่ะทุกคน ตรงไหนแบบโดนแดดจัดๆแห้งไปหมดเลย ดอกสวยมาก เดินกินขนมไปด้วยนะคะตอนนี้ ทางกวางเดินค่ะ น้องกวางน่าจะเหยียบ นี่เดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ
เอาน้ำใส่เป็นนิ่ม
มา
ของนิ่มโอ
เขาบอกถ้าได้ยิน้พวกนี้มันอยากอีทเดี๋ยวกลับให้
ป้า
ตายายได้ยินค่ะ มา
ไหนอ่ะ
โอ้ย ตายแล้ว
เก็บเลยเก็บเลย
โทษนะถ้าเจอแบบนี้นี่มันไปไม่เป็น
อ้าว ไปไม่เป็นนั่งดูปะ
ใช่คือแบบว่า แล้วแบบ
มามา
โอ๊ยตายแล้ว
ใต้หมอสนี่
เอาตัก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  ตักเลย
เอาป้าแก้วตัก ป้าแก้ว
ตักเลยตักไปเลยตักไปเลย
แม่นหยังอะป้าแก้ว
โอ้มันก็แห้งเนอะ
ป้าแก้วเดินงงอะไรอยู่ ใบไม้หรือเปล่าที่ป้าแก้วเห็นน่ะ
เออมาดูอีกทีเป็นใบไม้
น่ะ
โอ้
โอ้ยอุ๊ย เนี่ยถ้าสมมุติว่าฝนดีๆมันก็จะเป็นสีเหลืองทอง
ใช่ไหม
มันจะให้วางยาไปก่อนนะ ถ้าสมมุติว่ายังไม่มีใครมาของเรา เราจะเจอแบบนี้อีกเป็น 10กลุ่มเลย
ใช่ไหม
ข้างหน้าเนี้ย
ป่านี้ใช่ไหม
ใช่
นี่แหละบางทีแบบไอ้แห้งๆอ่ะเราก็เก็บไปกินก็ได้
จริง ผัดกะเพราอร่อย มันผัดไปแบ่งเพื่อนฝรั่งกินนี่
ยังไม่ได้ผัดกะเพรานะเห็นเขาบอกว่าผัดกะเพราอร่อยยังไม่ได้ผัดสักครั้งเลย
โอ้อร่อย
เนี่ยค่ะ เห็ดป้าแก้วที่อยู่ท้ายรถตะกี้อ่ะ
เหรอ
ผัดเลย
เหรอ
อร่อยกว่าเนื้ออีกแบบ
อืม
มันเข้ากันที่สุดเลยค่ะ
เดี๋ยวเดิน
ถ้ามันแห้งๆแบบนั้นน่ะ
ไปสักหน่อยก่อน
จ้า เพื่อนเฮ็ดแห้งเพื่อนเอาบ่เป็น
ไปไม่เป็นไม่รู้จะคัดยังไง
แต่เก็บไปก่อน แต่นี่ไม่ได้แยกอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราเห็นแล้วค่ะ เพราะว่าเรา
กลุ่มเล็ก
ว้าว
ๆตามคนนะ
เหลืองเด้อ โอ้โห ได้ครึ่งหนึ่ง
แห้งใช่ไหม
ใช่
ป้าแก้วนั่นตรงนั้น
แห้งไปหมดแล้วนะ เก็บได้ 50%
ไปไหน
ถ้าคุณวันรู้ป่าแล้วมาบ่อยๆเนาะเราก็จะรู้แล้วก็เดินเก็บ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 เลย
ถูก แต่ว่าข้างหน้าตรงทางออกอะค่ะ ปีที่แล้วเดินไปชนกองเห็ด ไม่แน่ใจว่าจะจำได้ไหม
ชนกองเห็ด
ใช่ แล้วบางปีก็จะเดินงงๆอยู่แบบนั้นแบบตรงไหนวะ ตรงไหนวะ
เราขึ้นลงตามนี้หรือว่าเราข้ามไป
นี่เราลงข้ามไปนี่เลยค่ะ
โอเค
เอาลงใช่ไหม
ไปกรีดก่อนวันซิไปกรีดนำทางให้ดูหน่อยสิ
ไปพี่ก็มา <laughs> ไปนำร่อง
อืม
ยังไม่ได้กรีดเลย
ใช่ไปหาเองให้เจอซิ แล้วจะรู้สึกแบบ โอ้ยที่สุด success <laughs> ได้ได้
เดินไปไงคือเดินไปได้นี่
ผลของความแห้งแล้งนะทุกคน เก็บตายจริงๆจ้า เก็บอันแห้งออกก่อน ไปผัดกะเพรา เดี๋ยวได้ไปปล้นกะเพราน้องนกคุ้มนะคะ ฝากช่องน้องนกคุ้มสวีเดนด้วยนะทุกคน นักเก็บเห็ดมืออาชีพ น้องบอกว่ากะเพราบ้านน้องเยอะค่ะ เดี๋ยววันนี้วันอาจจะไป เก็บกะเพรา เป็นกะเพราสายพันธุ์ไทยทุกคนเอามาผัดเห็ดอร่อยมาก ข้ามคลองแล้วเดินไปต่อค่ะ คุณนิ่มถามทางคุณนิ่มมาค่ะ เดินข้ามคลองแล้วก็เดินต่อ ค่ะ จ้าเก็บเลยเก็บเลย มีคนส่งข่าวบอกว่าฝั่งนี้เยอะนะคะ เยอะเราแห้งไหม อันนี้ก็คือได้ครึ่งหนึ่งนะคะ อีกครึ่งหนึ่งก็แห้ง วันเก็บไว้ผัดกะเพราค่ะ อุ้ยทับเองหรือเปล่าเนี่ย เละเลย ส่วนตรงนี้ เป็นเห็ดผัดกะเพราค่ะทุกคน ผัดกะเพราอร่อย ช่วงนี้เรามีเห็ดผัดกะเพราทำพาสต้าอะไรเนี่ยเยอะเลยนะคะ เห็นแล้วก็เสียดายแบบเนี้ยทิ้งไว้ก็ไม่ขยายพันธุ์แล้วค่ะทุกคนเพราะมันแห้ง เก็บไปกินอย่างเดียว เก็บไปขายไม่ได้นะคะ
คือแบบถึงเขาจะเหี่ยวแต่ขาก็ยัง
ถ้าไม่มีขอบสีน้ำตาลน่ะใช้ได้
โอ้ถ้าไม่มีของสีน้ำตาล
ใส่กรุบกรอบ ถ้าไม่เห็นเห็ดก็เดินออกมาค่ะ <laughs> เห็ดหรือใบ
เรามีที่เสียบขากล้อง
ใช่เรามีที่ปักค่ะ
เออ
ปักไปเลยไม่ต้องเสียเวลา
ก็ว่าอยู่ ว่าอยู่ทำไม
ทำไมเร็ว
ไม่ทำไมเรายกยังไงทำไมมันอะไรอย่างนี้ไง
<laughs>
อ่ะนี่เจอหย่อมนึง
ดีงามค่ะดีงาม
มาป้าแก้วมาทางนี้ ป้าแก้ว
จ้าเจอกันสิ เจอคือกันจ้า
ว้าว
เขาแอบอยู่ใต้น้ำ
คืออยู่คืออยู่ แล้วงามด้วยนะ ไม่โดนแดด
เขาอยู่ใต้มอส ต้องบอกจะพยายามมองคุณดูคุณวันเก็บยังไงแบบเห็ดสวย
เริ่มไม่สวยแล้วค่ะทุกคน
ของเราสมบูรณ์
ของเราบ่สมบูรณ์
ของเราสมบูรณ์
รอให้มาชมก่อน
ไปของเรา
พี่เนี่ยมาถ่ายคลิปเลยคลิปอันนี้
ได้
อืม โอ้ยสวยด้วย
งามโอ้ นู่นป้าแก้วไปมุมนู้น
ไปเร็ว
สวยมาก เธอไม่ถ่ายคลิปเหรอ
ใครยังไงอ่ะ
เธอไม่อยากจะไป
อวดแล้วต่อมอยากทุกคนอยากจะมา
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่ามาอยากเยอะ
ใช่
อย่ามาอยากเยอะ
ใช่
โอ้ยมันแบบ นี่แหละ
เนาะ
เจออีกสักกลุ่มไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใหม่พัชรี
โอ้ยฟินเลยฟินเลย
อันนี้เป็นใหม่เรา
มีคนทักมา
ค่ะ
มัวแต่เก็บเห็ดแล้วไม่ไปดูคอนเสิร์ตที่สต็อกโฮล์มเหรอคะอีหยังวะ
<laughs>
เลยถามว่าต้องไปเหรอคะ งง
โอ้ยบัตรต้อง1,000 กว่า
ไม่
ใครมา
ใหม่พัชรีอ่ะตอนที่เขามา
ชีวิตคนมันไม่เหมือนกันน่ะ
กับแพรวพระ กับแสงทองอะไร
เออใครจะไปวิ่งดูคอนเสิร์ตบ้าบอ
บัว นี่มาเขาป้า
บอกเออวันมาเข้าป่าคือกัน
แมน
ถ้าชวนไปแบบไทยแฟร์ที่มีของกินขายหรือว่าพาเข้าป่าโอเคอยู่
ไทยแฟนนิ่มก็ไม่ไป
นานๆทีค่ะ
เพราะว่านิ่มไปวัดกับข้าวฟรีอร่อยอร่อยเยอะ
โอ้นั่นเยี่ยมเลยนะ คอนเซ็ปต์ดีมากเลยน่าคบ <laughs> สวยสวย
ไม่ใช่นิ่มทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นไง
สวยมาก อันนี้นั่งฟินก่อนนะ ไม่ค่อย <laughs> ไม่รีบไม่รีบ
ใช่
ใครจะดื่มน้ำก็ได้เลยนะคะตอนนี้
<laughs>
โอ้หายเหนื่อย แล้วรอดมาได้ไงนี่ รอดความร้อนความหนาวมาได้ไงในกลุ่มนี้
ไม่เขาเพิ่งขึ้น
ไม่ตรงนี้มันชื้น
เขาเพิ่งขึ้น
ที่ผ่านมาคือ กองสีน้ำตาล <laughs>
หายเหนื่อยเลยเนาะถ้าเจอแบบนี้เนาะ
จริง มีแรง เปล่าวันเอาเลยสดๆเลยค่ะ นี่แหละเขตเสียงคุยกันมอแมงงอแงเนี่ย อย่านินทาคนอื่นก็พอ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าวันไม่มีเวลาตัดต่อคลิปอะค่ะเพราะว่าเนี่ยวันถ่ายไว้วันนี้พรุ่งนี้นั่งรถไฟไปทำงานสมมุตินะคะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
วันก็ตัดตอนเช้า
ค่ะก็เอาลง
แล้วไม่มีเวลามาเช็คเสียงอะไรเลย <laughs> สดเลย
สด
เสียงสุด
เอาป้าแก้วเก็บต่
เก็บเลยเก็บเลย
อเลยจ้ะ
เยี่ยงกันระบาดนี่
เออ
ๆอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
จะได้เดิน คุณนิ่มเดินลงนะ เดินลงข้างหลังวันค่ะ
เอาเดินลง ไอ้
หรือจะเดินวนตามเนินเนินเนี่ยแหละ
ใช่ไหม
ไอ้ป่าเนี่ยมันจะมีเนิน
เหรอ
บางทีเรามองไม่เห็นทางซ้ายมันก็อยู่ทางขวาค่ะ
ไม่บางทีเขาจะหลบอยู่ใต้มอส
ปล่อยให้วันเก็บเนาะ
<laughs>
คนให้คนเจอเก็บเนาะ
ไปหาเจอเองสิป้าแก้ว
ไปไหนเออไปหาเจอเอง
โอเค โอเค
<laughs>
มาลองเราอยากสำรวจค่ะ
นี่แหละจริงๆค่ะป่านี้
อยากมีโมเมนต์ที่แบบได้กรี๊ดแต่โอ๊ยมาแล้ว
ทางออกคือข้างหลังวันนะ
อยากมีโมเมนต์มา
โอ้ยอยากรออยากรออ่ะนั่งรอตรงนี้แหละอ่ะงั้น <laughs> สวยมากป้าป้าแม่แม่โอ้ยหายเหนื่อยจริงๆค่ะ ได้พาทุกคนมาเห็นแล้วนะ กลุ่มสวยๆ
ถ้าหมดที่ถ้าเขาไม่เหี่ยวไม่อะไรเนาะแบบโอ้ยกรี๊ดเป็นไรครบเลยอะ
ทุกคน ปีที่แล้ววันก็เจอตรงนี้นะคะ ใครที่ ตามวันใน ป่าสนใหม่ค่ะ ทุกคน สวย ข้างหลังวันค่ะ
ลงไปทางนี้เนาะ
ใช่ ลงไปทางนี้เลย
อ๋อโอเค
ถ้าโชคดีก็จะเจอแบบนี้อีกหนึ่งกลุ่ม
ใช่ไหมเราก็จะกรี๊ดก็จะคอย
ใช่
<laughs> เพื่อนมาช่วยเก็บ
คอยคอย คอย <laughs> ทางนี้จะนอนเก็บแล้วค่ะ สวยมากตัว ไปจ้า ขอบคุณตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ กลุ่มนี้สวยมาก ออกจากป่าแล้วนะคะ จุดสุดท้ายตรง เห็ดริมธารน้ำตก แต่ไหนน้ำตกก่อน แห้งสนิทเลยค่ะ ไม่มีน้ำตกจ้าปีนี้ เดี๋ยวสิงหาคมมาอีกรอบนึงนะคะทุกคน ปิดป่าใกล้บ้านกันกับ แขกผู้มาเยือน2คนนะคะ
แต่สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เก็บเห็ดกับพี่คนไทยในนอร์เวย์ สวยทุกคลิป มี 3 EP โปรดกดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาด คลิปต่างๆที่ช่องมาดามบ้านนา สวัสดีค่ะ